ส่งงานติดตั้งรถ Toyota Fortuner ปี 2016 ถึง 2025 รอบนี้จัดเต็มอัปเกรดด้วยจอ Android HDM M13 Tesla Style ขนาด 13 นิ้ว ใหญ่สะใจภาพคมชัดลื่นไหลใช้งานคุ้มค่า สเปคจัดหนัก RAM 8GB ROM 128GB รองรับการใช้งานได้ครบทุกความบันเทิง ดีไซน์กรอบตรงรุ่นลงตัวกับคอนโซลเดิมสวยพอดีเหมือนออกจากโรงงาน ติดตั้งพร้อมกล้องรอบคัน 360 องศาความละเอียด 1080p คมชัดทุกมุมมองช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ ระบบปลั๊กตรงรุ่นไม่มีการตัดต่อสายไฟให้ความมั่นใจเรื่องมาตรฐาน ฟังก์ชันคอนโทรลผ่านพวงมาลัยใช้งานสะดวกเหมือนเดิม สามารถลงแอปได้ตามต้องการไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix หรือ TV Online ดูหนังฟังเพลงเต็มตาเต็มอารมณ์ พร้อมระบบเสียง DSP ให้คุณภาพเสียงแน่นคมชัดทุกย่าน รุ่นนี้เราเชี่ยวชาญติดตั้งมาแล้ว หลายคันมั่นใจได้ทั้งภาพเสียงและความปลอดภัย สนใจนัดติดตั้งได้เลย LINE carcamkorea